ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการลงสมัครเลือกตั้ง
ครับ
อบจ.วันนี้วันแรกค่ะ โดยได้มีการเปิดรับนะคะในการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ที่กรณีถึงการดำรงตำแหน่งครบวาระทั่วประเทศนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงสมัครกันค่ะ โดยที่จังหวัดภูเก็ตเองก็มีผู้ที่มาสมัครชิงเก้าอี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต แล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้เขาบอกว่ามีทั้งผู้สมัครแล้วก็ประชาชนแห่ไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ วันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะสำหรับการเปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกรณีดำรงตำแหน่งครบวาระโดยบรรยากาศที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตอาคารสองค่ะหรือว่าอาคารคอซิมบี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีประชาชนมาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นนำดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยค่ะมาคอยต้อนรับแล้วก็มีผู้ที่ลงสมัครเลือกตั้งนะคะทั้งนายกอบจ.แล้วก็สอบจ.ค่ะของจังหวัดภูเก็ตทั้งหมด ยี่สิบสี่ เขตเลือกตั้งมารอลงสมัครนะคะตั้งแต่ก่อนการเปิดรับสมัครในเวลา แปดโมงสามสิบนาทีแล้วก็มีประชาชนค่ะมาให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นพร้อมกับส่งเสียงเชียร์ค่ะ
โดยในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดให้มีการลงสมัครนะครับรับสมัครผู้ที่จะรับสมัครเลือกตั้งทั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในส่วนของผู้สมัครนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีสองคนด้วยกันครับก็คือนายเรวัตอารีรอบนายกอดีตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจากทีมภูเก็ตหยัดได้นะครับซึ่งก็จับได้หมายเลขหนึ่งนะครับทางด้านอีกหนึ่งคนนะครับก็คือนายเลอศักดิ์ลีนะนิติกุลนะครับจากพรรคประชาชนนะครับจับได้หมายเลขสองครับและจากการนำหมายเลขนะครับดังกล่าวนะครับที่จับได้แล้วเนี่ยก็ใช้ไปหาเสียงด้วยนะครับ ซึ่ง จากการรับสมัครครั้งนี้ครับต้องบอกว่ามีนายอัครวัฒน์สิริทันธนากรปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับและก็มีหัวหน้าส่วนราชการนางสาวอรพินอาชีวสุขผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ร่วมกันให้การสังเกตนะครับการรับสมัครดังกล่าวด้วยซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมการรับสมัครนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ทางด้านของกกต.เองนะครับก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับให้ผู้สมัครเนี่ยเตรียมเอกสารหลักฐานเนี่ยมาให้ครบโดยจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและก็จะมีการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกคนนะครับออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะครับเลือกคนดีพัฒนาภูเก็ตครับ
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์กลางการประชุมภาคใต้ตอนบนศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีกองเชียร์นะคะต่างก็เดินทางมาส่งกำลังใจให้กับผู้ที่สมัครนายกอบจ.แล้วก็สอบจ.ค่ะโดยมีผู้สมัครจำนวนห้าคนนะคะซึ่งเป็นการลงสมัครนายกอบจ.ห้าคนประกอบไปด้วยนายพงศักดิ์จากแก้วอดีตนายกอบจ.คนล่าสุดกลุ่มคนรักสุราษฎร์มีนางโสภาการจนะนะคะอดีตสสสุราษฎร์ธานีกลุ่มพลังสุราษฎร์ค่ะมีนายวิเชียรจันบัวนะคะกลุ่มสุราษฎร์ก้าวใหม่ค่ะมีนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์อดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทีมพรรคประชาชนแล้วก็ยังมีนายสมพลสิงหพลอดีตผู้สมัครสสเขตสี่สุราษฎร์ธานีพรรคอนาคตใหม่ทีมสุราษฎร์ยุคใหม่ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็มีการยื่นใบสมัครพร้อมกันก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและในส่วนของการรับสมัครการเลือกตั้งสอบจ.ก็จะมีการเลือกรับสมัครเลือกตั้งนะคะจำนวน สิบเก้า อำเภอรวมแล้ว สามสิบหก เขตต่างก็มีผู้สมัครแต่ละเขตนะคะเข้ามายื่นใบสมัครเช่นเดียวกันค่ะ
จากนั้นนะครับนายฉัตรชนัย โนตยศครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งก็ได้นำผู้สมัครนายกและก็สมาชิกสภาอบจนะครับไปแสดงตนและก็ยื่นใบสมัครครับจากนั้นก็มีการรับสมัครตามขั้นตอนนะครับโดยให้ผู้สมัครได้มีการจับหมายเลขเพื่อที่จะใช้ในการหาเสียงต่อไปนะครับโดยแต่ละท่านนะครับที่จับได้นะครับก็จะมีดังนี้ครับหมายเลขหนึ่งครับก็คือได้แก่นายสมพลสิงหพลนะครับจับได้หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขสองครับนายพงศักดิ์จ่าแก้วนะครับ หมายเลขสามครับนายวิเชียรจันบัวครับหมายเลขสี่นางโสภาการจนะและก็หมายเลขห้าครับนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นะครับซึ่งปรากฏว่าทุกคนเนี่ยก็พอใจในหมายเลขของตนเองนะครับพร้อมที่จะเดินหน้าหาเสียงกันอย่างเต็มที่ครับ และหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการรับสมัครแล้วนะครับในแต่ละหมายเลขนะครับผู้สมัครที่ได้นะครับของแต่ละท่านเนี่ยก็ได้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนกองเชียร์และก็ผู้ติดตามนะครับก็มารอให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์กันอย่างอึกระทึกครึกโครมดังลั่นเลยครับที่บริเวณหน้าศูนย์กลางนะครับขอไปครับหน้าศูนย์กลางการประชุมนะครับภาคใต้ตอนบนนะครับทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการรับสมัครเนี่ยก็จะรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งของทุกวันครับก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีเนี่ยในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
บรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีการต้อนรับนะครับ ผู้สมัครทั้งนายกทั้งสมาชิกด้วยความดียิ่งนะครับก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมพอสมควรนะครับอันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องที่รับชมรับฟังตรงนี้ด้วยนะครับว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเชิญชวนพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในเขตพื้นที่ที่ท่านมีรายชื่ออยู่นะครับ
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดครับต้องบอกว่าบรรยากาศการรับสมัครนายกอบจนะครับกับสบจเนี่ยคึกคักไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับโดยบรรยากาศที่ห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศก็เป็นไปอย่างค่อนข้างคึกคักครับมีผู้สมัครนะครับในการรับเลือกตั้งเนี่ยพร้อมกับกองเชียร์ไปถึงสถานที่รับสมัครนะครับก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็มีการเตรียมนะครับเรื่องของพวงมาลัยดอกดาวเรืองครับไปไว้คล้องคอสำหรับผู้สมัครที่สนับสนุนของแต่ละคนด้วยในส่วนของผู้สมัครนายกอบจกระบี่นะครับมีผู้ที่ลงชื่อยื่นใบสมัครนะครับก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเพียงคนเดียวครับก็คือนายสมศักดิ์กิติธรกุลอดีตนายกอบจกระบี่สมัยที่ผ่านมาครับได้ยื่นใบสมัครในนามกลุ่มรักกระบี่โดยไม่ต้องจับสลากหมายเลขนะครับก็ทำให้ได้หมายเลขหนึ่งโดยอัตโนมัติครับ
สำหรับผู้สมัคร สอบจ.กระบี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ไปลงชื่อก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทำให้เขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครลงชื่อก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมากกว่า หนึ่ง คน ถือว่ามาพร้อมกันค่ะ เจ้าหน้าที่จึงใช้วิธีในการจับสลากนะคะ เพื่อที่จะเลือกลำดับการยื่นใบสมัครก่อนหลัง หากผู้สมัครมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม มีเอกสารหลักฐานการสมัครถูกต้องครบถ้วนก็จะได้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครตามที่ผู้สมัครได้จับสลากได้ไปใช้ในการหาเสียงต่อไป โดยจังหวัดกระบี่เองก็มีเขตในการเลือกตั้งนายกอบจหนึ่งเขตเลือกตั้งนะคะ แล้วก็มีเขตของสอบจนะคะอยู่ในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ เขตด้วยกัน โดยกำหนดวันเลือกตั้งนะคะในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ